ยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อสักครู่ที่อำเภอเมืองใช่ไหมครับเหตุการณ์ต่อไปอยู่ที่อำเภอทุ่งสงครับมีผู้ชายคนหนึ่งตั้งวงก๊งเหล้ากับเพื่อนและเมียของตัวเองดื่มไปสักพักปรากฏว่าเหล้าเปลี่ยนนิสัยระแวงว่าเมียตัวเองปันใจให้กับเพื่อนครับคว้ามีดมาแทงเมียบาดเจ็บสาหัสครับ
ใช่ค่ะ
เสียเลือดเยอะเลย
ก็คงจะเมาอ่ะคุณผู้ชมนะไปไหนไม่รอดนอนอยู่บนแคร่ตรงนี้จนตำรวจสภ.ทุ่งสงมาถึงบ้านที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ที่ตำบลชะมายอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชคราบเลือดเต็มพื้นเลย ในห้องนอนก็มีเนี่ยกระจัดกระจายไปหมดเลยนะครับคนเจ็บชื่อนางตีอายุ สี่สิบแปด ปีสัญชาติเมียนมาถูกแทงเขาที่ขาข้างซ้ายครับตัดเส้นเลือดใหญ่
ค่ะ อื้อฮือ
โอ้บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับนอนหายใจรวยรินแล้วคนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นสามีของเธอเองตอนแรกยังตีเนียนไม่ยอมรับว่าก่อเหตุนะครับตำรวจก็เลยบอกว่าเอาแบมือมาดูซิ
อืม
หลักฐานชัดๆเลยนี่แบมือมาเห็นอะไร คราบเลือด
อือฮึ
ติดอยู่ตามซอกนิ้วตามเล็บเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วก็ถามว่าเนี่ยไปทำอะไรมาเจ้าตัวตอนนั้นอยู่ในอาการมึนเมาอะครับพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุชื่อว่านายวิษณุกับนางตีนางตีเนี่ยเป็นภรรยาของเขาเองนะภรรยาเนี่ยเป็นชาวเมียนมา
ค่ะ อืม
แล้วมีเพื่อนของสามีด้วยคือเพื่อนนายวิษณุเนี่ยนะครับนั่งดื่มเหล้ากันในห้องเช่านี่แหละครับพอเมาได้ที่นายวิษณุหึงหวงเมียตัวเองขึ้นมาซะงั้น
ค่ะ อ้าว
ระแวงว่าแอบปันใจให้กับเพื่อนชายที่กงเหล้าอยู่ด้วยกัน อ้าวเป็นเรื่องสิครับผัวเมียก็ทะเลาะกันแหละครับมีปากเสียงรุนแรงอ่าแล้วปรากฏว่าคนก็ถามว่าเอาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนแล้วล่ะ
เออ อืม
เพื่อนจังหวะเห็นท่าไม่ดีก็ต้องหนีออกไปก่อนแล้วล่ะครับ
หนีไปเลย
หนีไปเลยนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยตัวนายวิษณุก็เลยใช้มีดแทงขาเมียของตัวเองจนเลือดอาบก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ